เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถ Mazda CX-3 แล้วนะครับ วันนี้เป็นวันเดินทางวันสุดท้ายสำหรับกรุ๊ปแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะขับจากเมืองวินเนี่ยมุ่งหน้าไปสู่เมืองฮานอยนะครับ เส้นทางในวันนี้เนี่ยจะใช้ระยะทางประมาณ 400 กว่ากิโลเมตรนะครับ กว่าจะไปถึงเนี่ยคงค่ำๆนะครับ สภาพถนนที่เราข้ามมาในเวียดนามแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นช่วง 2 เลนสวน ถนน 2 เลนสวนจะเป็นส่วนใหญ่ ยกเว้นเข้ามาในเมืองแหล่งชุมชนเนี่ยก็จะเป็น 4 เลนนะครับ ถนนจะใหญ่นิดนึง ปัญหาอันหนึ่งนอกจากวิ่งต่างจังหวัดแล้วเนี่ยนะครับ ที่เป็น 2 เลนสวนเนี่ยก็คือความเร็วครับ กรุ๊ปเราเนี่ยจะใช้ความเร็วกันไม่ได้เพราะว่ากฎหมายที่นี่ค่อนข้างจะเข้มงวดนะครับ ใช้ความเร็วในแหล่งชุมชนเนี่ยประมาณ 50 แต่ออกไฮเวย์เนี่ยออกทางระหว่างเมืองเนี่ยก็ประมาณ 80 นะครับ แล้วก็วันนี้ครับ เราจะต้องได้เห็นแล้วครับ หลังจากร่ำเรียนมา 30 กว่าปีที่ผมผ่านมาครับ วันนี้ผมจะประจักษ์กับตาแล้วครับอ่าวตังเกียครับ ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอไม่เคยเจอนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้เจอกันวันนี้นะครับ แล้วก็ นอกจากนี้แล้วเนี่ยวันนี้พอมาเปลี่ยนเป็นคันนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยนั่งตัว Mazda 3 นะครับวันแรกขับ CX-5 นะครับก็ถือว่าเป็นรถ SUV คันใหญ่ทีเดียวนะครับ จุของได้เยอะ Mazda 3 เนี่ยก็ยังกว้างกว่าใหญ่กว่า แต่วันนี้มาเจอ CX-3 นี่เลย ผู้โดยสารวันนี้ผม 4 ท่านนะครับ มีคุณเบิร์ตนะครับจาก GTR นะฮะคุณเอกจากดอกเบี้ยธุรกิจนะครับ พี่ก้องนะครับ ช่างภาพมือโปรนะครับ จากบ้านเมืองนะครับ ของเต็มข้างหลัง จัดเกือบไม่ลงครับคันนี้ ข้างหลังเก็บของเล็กหน่อย แต่ว่ามันได้ในเรื่องความเป็น รถยกสูงนิดๆแบบ crossover นะครับ พูดง่ายๆเนี่ย คนอื่นเขาจะบอกว่าเป็น Mazda 2 พื้นฐาน based on Mazda 2 ขยายส่วนมาหน่อย ตีโป่งมา แต่ผมยังเชื่อคำของพี่อุทัยครับ เขาบอกว่าทำไมไม่นึกว่ามันเป็น CX-5 ย่อส่วนลงมา ผมก็คิดแบบเดียวพี่อุทัยแหละครับ แต่มันย่อส่วนเล็กลงไปเยอะเลยนะครับ แต่ว่าพอมานั่งในห้องโดยสารแล้วเนี่ย ก็ยังให้ความสะดวกสบายอยู่สำหรับผมนะคนขับนะ ที่นั่งยังไม่รู้ เดี๋ยวต้องรอตอนบ่ายนะครับเอาละครับ แล้วตอนนี้เนี่ยได้เวลาที่พวกผมจะเดินทางกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวออกกันไปเนี่ยครับพวงมาลัยขวานะครับ มาวิ่งในพวกพวงมาลัยซ้ายเนี่ยก็จะต้องเวลาแซงเนี่ยก็ต้องกะจังหวะดีๆ ต้องมีเนคอยบอกนิดนึงว่าว่างไม่ว่างเพราะบางทีมันโผล่ออกไปเนี่ยมันมองไม่ชัดนะครับอ่ะยังไงแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับ มาดูอีกทีนึงแล้วเกิดมีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวจะอัดคลิปมา มีคลิปเมื่อวานที่คลิปที่ตอนขับในเวียดนามมาแล้วนะครับ เพียงแต่ว่ายังอัพไม่ได้นะครับ ยังหาอินเทอร์เน็ตไม่ได้ ก็เดี๋ยวยังไงแล้ว เย็นนี้เข้าโรงแรมเน็ตแรงปุ๊บ เจอคลิปกันต่อไปแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันต่อครับ